เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยผมอยู่อยู่กับผมสกอร์ Channel วันนี้ มีใครสงสัยไหมทำไมผมมาอยู่หน้านี้อ่า วันนี้เราจะมาสอนต่อแบบ Fast Bridge Fast Bridge กันนะครับ Fast Bridge อ่าอย่างอย่างแรกที่คุณต้องมีคือขอตัดขอ ขอทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ สะดวกต่อการให้นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องเตรียมคืออันนี้ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ ก็เรามาสอนต่อ Fast Bridge กันนะครับ ของ Minecraft พี อี อย่างแรกให้คุณ ทำอย่างไรก็ได้ครับให้ให้เออ Steve Coral วันนี้มันเปิดเออถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยครับ โอเคก็ กดไปตตรงตั้งตั้งค่านะครับ ลูกศรกลับนั่นแหละแล้วกด setting ครับ กด setting เสร็จปุ๊บก็รอมันโหลดครับพอมันโหลดแล้วเลื่อนไปที่ touch แล้วมันก็จะมีอย่างนี้ครับ บางคนอาจจะปิดก็จะเป็นวงกลม ถ้าเกิดคนเปิดก็จะเป็นรูปตัวบวกตรงกลางนะครับ ก็เหมือน เออ เขาเรียกว่าอะไร ก็เหมือนในคอมเลยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่นี่นี่อ่า อย่างแรกที่คุณต้องทำ Fast Bridge อย่างแรกที่คุณต้องทำคือมี stone นะครับ อ่า เดี๋ยว ทุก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 คนอ่ะ เวลาอันนี้เหมาะสำหรับการเล่น Bed Wars หรือ SkyWars นะครับ ก็ สำหรับคนที่ พี วี พี ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็ บางคนก็อาจจะทำแบบนี้ครับ หนึ่ง สองสามมันช้าครับ ใช่มันช้าแต่ว่ามันก็ได้ดีอยู่พอสมควรแต่ว่าคนที่ทำแบบเนี้ย ใน ในใน Minecraft พี อี อ่ะมันรู้สึกแบบ โอ้โห แม่งกากหมดเลยอะเออ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนต่อแบบ Fast Bridge กันนะครับ ให้ให้เลื่อนให้เลื่อนเอ่อลูกลูกศรตัวบวกทำแบบนี้ครับ แล้วก็ ต่อบล็อกไปหนึ่งสองแล้วก็สามครับ แล้วก็ Fast Bridge ไปเลยนี่กดค้างครับ กดรัวๆนะ อ่าเราต้องมีแอปเปิลทองไว้ประจำการกันด้วยนะครับ ก็ ต่อไปต่อเลยครับ ก็ต่อแบบนี้ให้แบบไหมมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิม หลายเท่าเลย อ่าก็ประมาณนี้เนาะ Fast Bridge ก็มีประมาณแบบนี้แหละ อ้อ วางน้ำไม่ทัน เดี๋ยว ที พี แป๊บ ที พี หนึ่ง แปดแปดเก้าศูนย์ก็ เดี๋ยวนะ ที พี หนึ่งแปดแปดเก้าศูนย์ห้าก็ Fast Bridge ก็มีอะไรประมาณเท่านี้แหละก็ของ โอ๊ย fuck you all กูไม่ง้อก็ได้วะปะโถ เดี๋ยวกินนี้แป๊บ ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็กลับมาต่อกันเลยนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ไป ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นมา ต่อสะดวกนะครับ สะดวกต่อการ ขึ้นมานะครับก็ Fast Bridge Fast Bridge เออ Fast Bridge ทำไมชอบเรียกผิดๆวะไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ ก็ประมาณนี้แหละ Fast Bridge ของ Minecraft พี อี นะครับ ก็ Minecraft พี อี แต่ว่า มันทำได้แต่ พี อี นะครับ บนคอมทำไม่ได้ พี ซี ทำไม่ได้นะครับ อ่า ก็ ต่อไปเลยครับ อ่า ก็บางคนก็อาจจะต่อแบบนี้มันนานนะครับ อ่า เราค้นพบวิธีการแก้นะครับ นี่ ต่อไปแบบนี้เลย มันอาจจะมีหลุดบ้างนะครับ มันอาจจะมีหลุดบ้าง ผมก็เคยหลุดนะแบบนี้ เมื่อกี้ก็ตกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด กูยังตกเลยเมื่อกี้ นะก็นะ Fast Bridge เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เหมาะต่อเหมาะต่อการ พี วี พี เออสามารถเล่น โอ้ เอ็ม แอล จี ทันเว้ย ก็ไปลองดูกันนะครับ ก็หัด ก็ต้องหัดไปเรื่อยๆนะ Fast Bridge เนี่ย ก็ต้องหัดไปเรื่อยๆ ต่อไป ผมก็ อืม โอ้ย ไม่ทันเว้ย ทำไมวะ ที พี หนึ่งแปดแปด เก้าใช่ไหมนี่เป็นแปดพอแล้วก็ห้า เออ ไม่รู้นะ ก็นะ ก็ Fast Bridge ก็มีแค่นี้แหละ ก็ผมขอ ที พี แป๊บ ที พี หนึ่งแปดแปด เออ อันนั้นเก้า อันนั้นเก้าศูนย์ใช่ไหมอันนี้แค่แปดศูนย์แล้วก็ สี่ดีกว่า โอ้ ผมไม่รู้เรื่องเลยเลย ที พี หนึ่งแปดแปด เออแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ ทำไมวะ เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้นะ การ ที พี ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่หนึ่งแปดแปดแล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็หก โอ้ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ที พี หนึ่งแปดแปดเก้าศูนย์แล้วก็อันนั้นเป็น ห้านะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นสามบ้าง กูก็ตายอยู่ดี กูไม่เล่นแล้ว เออ ก็ นะ ผมขอปรับเป็นโหมด Creative แป๊บนึงก็ ตรงนั้นช่างมันนะครับ ก็ Fast Bridge ก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นะ ลอง ไปหัดทำดูกันได้นะครับ ก็ถือว่าคนที่ทำเป็นแล้วมันถือว่าสนุกนะ สนุกนะเหมาะกับ การ พี วี พี เป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ลองมาทำกันดู สนุกดี หัดไปเรื่อยๆ อย่าท้อเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากทำเป็นก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ กูก็ช่วยอะไรไม่ได้มึงหรอก เออ นะ ชิบหาย ทำไมกูพูดแรงจังวะ เอาลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวดูสปา spawn point ไว้ตรงนี้แป๊บนึง ลองไปทำดูกันอีกทีนะผมสนุกนะ ปา P O I N T ตรงนี้เลย โอเคก็มีอะไรประมาณนี้อะไรครับก็ Fast Bridge ก็ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ก็มันไม่เยอะอะไรนะ มันดูเท่ดีนะทำแบบเนี้ย ไอ้อย่าพลาดแล้วกันดู นั่นไง ก็ ที พี หนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็สามใช่ไหมวะ โอเคก็ Fast Bridge ก็มีอะไรประมาณเท่านี้ไม่ไม่ยากเลยนะ สำหรับคนที่ทำเป็น แต่คนที่ทำไม่เป็นก็ทำต่อไปนะครับ ฝึกฝนต่อไป มันไม่มีอะไรที่ ที่คนเราทำไม่ได้หรอกบนโลกเนี้ย ทำได้หมดทุกอย่าง ยกเว้น อืม จุดจุดจุด ขอคัด เออ กูตกอีกแล้วเหรอ โอ้โห ดีนะรอด ก็ Fast Bridge ก็ลองไปทำกันดูนะครับ Minecraft พี อี Minecraft พี อี ก็มีประมาณเท่านี้แหละ หนึ่งแปดแปด หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็สามใช่ไหมครับ จำไม่ผิด อ๋อ ใช่ด้วยก็มีอะไรประมาณนี้แหละ Fast Bridge ก็ถือว่าสนุกดีนะ โอ๊ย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 มันจะตกอีกแล้วเหรอ คนที่ พี วี พี เก่งก็น่าจะรู้กันดีนะว่า Fast Bridge คืออะไรอ่า ถ้าเกิดใครทำได้แล้วก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิป หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิป ตกอีกแล้วคือตกอีกแล้ว What the fuck ที พี หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็สามนะครับ ก็ เดี๋ยวซอมบี้มึงไม่ได้แดกกูหรอก กูขึ้นมาก่อน ก็นะก็ ลองไปทำกันดูนะครับ Fast Bridge นี้คน พี วี พี น่าจะรู้กันดีนะครับก็ลองอีกทีนะครับ ขอกินนี่ก่อนเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินในชีวิตเฮ้ยไม่เกี่ยวกับทรัพย์สิน โอ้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 อือหืออือหืออือหือ โอ้ เอ็ม แอล จี ทันโอ้โหมึงโดนซอมบี้อีกแล้ว โอเคก็นะก็มีเท่านี้นะครับ Fast Bridge คือก็มีอะไรประมาณนี้แหละ ก็ ก็หัดไปลองทำกันดูนะ Fast Bridge ก็มีอะไรประมาณนี้ลองไปทำกันดูนะครับ ลองไปทำกัน ดูได้นะครับ ลองไปหัดทำกันดูดูผมต่อดิแม่งยาวเหี้ย ยาวชิบหาย โอ้โห แม่งยาวเป็นพระรามแปดเลยทีนี้ แม่งพระรามแปด ชัดๆก็ถือว่าสนุกดีนะ Fast Bridge เนี่ย ก็ลองไปทำกันดูนะครับถ้าเกิดใครทำได้แล้วก็อย่าลืมเม้นไว้ใต้ล่างคลิปนะครับใต้ล่างคลิปหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนั่นแหละอ่าก็ใครทำได้ก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปนะ นะครับ ใครดูจบบ้างเนี่ย ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับใครทำได้แล้วคน พี วี พี น่าจะรู้ดีก็นะ ใครทำได้ก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปทำไมกูต้องบอกหลายซ้ำด้วยเนี่ย ก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ Scarlet Channel สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมเม้นด้วยนะกด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปนะครับ โอ้โห กู จบกับการแบบนี้เลยนะบาย บายครับ บ๊ายบายทีนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมกด sub ด้วย ออกอาละวาด บล็อกออกอาละวาดครับ ฤดูผสมพันธุ์บล็อก อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ใครทำเป็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะ ใครทำไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วอย่าลืม เออกด subscribe ช่องผมนะกาหรือ channel สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าไปทำอีก อย่าไปทำหลายนะ ทำทำแล้วต้องต้องประสบความสำเร็จนะ อย่าล้มเหลวนะ ไม่ดีนะ ล้มเหลวอะก็ไปทำกันได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องผมนะการหรือ channel ตอนนี้ขอตัวลาก่อน see you again.